ยามบ่อยู่ดีมีแฮงมีแต่สิขายเบิดติ
ขายอย่างเดียว เออว่าสอนยังจังหลาน
เดี๋ยวนี้บ่อยากขายละติ
หลานมันสามคนสี่คนเหมือนเด้เดียว
เศร้าแล้วหน่อยโพดหน้าบัดที่นี่ติแต่ขายเที่ยวมาผูกแขนน้ำปูนี่ติ
แห้งกินแห้งอ้วน
ยังกินแห้งอ้วนว่าซั่น
อืม
ตะกี้ป่วยบ่อยากได้หยังมีแต่อยากขายแต่หน้าออกเบิดนั่นแหล้ว
ขายเมียนเบิดเดียว
เอาไปเห็นยังไม่คุยเนาะ
อืมเอาไว้ก็บ่มีผู้อยากมาเฮ็ดนี่
อันนี้แหละเขาเจ้าว่ายามป่วยมายามบ่อยู่ดีมีแฮงมาบ่อยากได้หยังจักเที่ยนึง มื้อนี้8ค่ำหรือ15ค่ำพู้น
แปด
8ค่ำ
เช้านี้ว่าสิได้ไป
บ่ถือ ถูกไหม
นักเรียน
มันสิน้อยหลายสอดบ่ถือสน
บ่
อันนั้น
ยาก ยากบ่นั่น
คนก็บ่หลายดอกมื้อเช้านี่ เขาเจ้าก็ไปพุ่นเมื่อวานนี่เนาะ
เนี่ย
เขาบ่ล่ะ
เห็นบ่
เขาเนี่ยเขารู้นะ
ก็เลย ได้เงินจักบาท
บ่ถือ
ถวายพระ
ร้านก็เขาก็
ส่วนหนึ่งมันสั่นเลย
อืม
ถูกเนี่ย
มา
ถูกไหม
อืมเออนั่นล่ะ
เออยับมา
ได้ผูกสองคนละได้ผูกแขนบัดนี้
บางหันผูกให้คอยผูกถูกอยู่เด้
ผูกซอยกัน อืม
ไอ้ไงผูกถูกอยู่
เอาง่ายขึ้นเลยเรา
อันนี้มันมืดบ่
มือเราบ่นี่ระวังเราเนาะ
เออมือบังมือคนใหญ่บังนั่น
มือ
ว่าเราผูกได้
ทางนั้น
เนี่ย
เอา
90กว่าแต่รุ่นผู้ยังอยู่
เอา จับตั้งท่าใหม่
แต่ไม่ใหญ่พ่อใหญ่อันนั้นยังสั่นมือสั่นผูกบ่ได้เลย
อืม
จะให้ผูกให้ลูกให้หลานนี่สั่นโทษโทษเฮ็ดบ่ได้เลย
เออ เนี่ยมาให้มันสุดซะก่อนเออดึงลงดึงลงอีกว่านี้เนี่ย
ดูดให้ได้บ่
เอา
จะมาบังไหม
เนี่ย อันเฮ็ดซอยผัดแห้งบ่เห็นบัดนี้นี่
เราเฮ็ดเอาเองโลดจังไง
อืม
มึงเจ้ามีซาเล้งมาอยู่บ่
มีอยู่
เออถือระบาดนี่
อืม
คือยังใหญ่ขนาดนั่งกับสั่ง ขามันบ่ทันได้
ขาบ่แข็ง
มันกันไกล
เขาเข้าเลยมันบ่แข็ง ก็เริ่มแข็งไปอยู่ดอกไผ่ไป
ค่อยไป
เอาไปเฮ็ดหยัง ดึงขึ้นมา
แห้งแห้งบัด
อ๋อ
สาธุ
เอาหัวเป้าหัววันเป้ามอง
อืม เป่าดูหลายแห้งที่ไปกรีดยางเด้อก็เก่าบัดที่นี่
โซ่ละ
เศร้าแล้ว
ไปโดนแล้ว
อืม
ดาวแห้ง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 
ข่อยเมียก่อนได้ไงเอ้ย
อ๋อ
ขั้นใบล้นแล้ว
เออ
ไปเมียพร้อมกันบ่นี่
ไป
ขั้นใบมันล้นแล้วมันฉีดบ่ได้แล้ว
เออมันอย่ามันตายมันต้น
โอ้ตาย
โอ้
ตาย
วันพระ
ยเนี่ย
ขั้น
พี่น้อง
คือกันนั่นล่ะ
ใบล้น
วันพระมาผูกแขนผู้สำนิดใหมู่
มันทำแล้ว ถ
อยู่มีแห้งอยู่
สาธุสาธุสาธุ
เต่า
สวดมนต์กับ มดโคตรมันนั่นแหละไล่ไปเบิดและก่อย
เอาแม่ตัว
บักนั่นแน่บักนี่แน่
เจ้าที่รถจังมา
โอ้ยมันขี่รถใหญ่ผุนได้มา
โอ้
รถตู้ไฟ
อืม
กราบพ่อบอลพ่อใหญ่สำลีซอยลูกซอยหลานเด้อก็ว่า
หาผู้ขึ้นกราบผู้ขึ้นย่ำสินอนย่ำ
นั่นล่ะเอิ้นเพิ่นดูดู
ถือได้ เจ้าท้องถือได้ว่า
ผูกแขนปู่สัมฤทธิ์
เขียนคาถาที่เฮาไปนั่น
วันพระ
นอนดีดีเด้ท้องแล้วยามขึ้น
บางงานมึงจื้อได้ง่ายบ่กูสิเอาให้
ต้อง
บ่ใหญ่บ่ให้ให้ซุ่มซี่ซุ่มหาฮะ
คาถาว่าหลายตัวบ่ได้ดอกคาถากันยามนอน
สองสามควบนี่ติ
ยามนอนนะ
อืม รักษาเฮายามเฮานอน
จำบ่ได้ดอกต้องเขียนหนังสือ
จำบ่ได้
ผู้ใดที่ไม่จำได้ไว้ก็ดอกกันนั่น
มีไงน่ะเราจำได้ง่ายน่ะ
เขียนไหนคนไงท้อง
ยังเขียนให้พ่อใหญ่ท้องพุ่นว่าซั่น
เอาบ่ได้ดอก
ไปวัดพ่อกันพุ่น
มือใดนอนอย่างยากก็ท้องมือใดนอนบ่ยากก็บ่ท้อง ได้ข้านก็บ่ท้อง
อืม
นอนเลยเลย
<laughs> เออ โดนโดนเทื่อนึงก็ได้ดอก
เออ ท้องตะวันกินหรือว่าวันกินน้ำนอนท้องเนี่ย
แม่นอยู่กับยามเฮาไปนอนบ่อนที่ว่ามันจะมีบ่อนเขตบ่อนหยังจังซี่แหมจ้ะ
เออ ไปนอนหมองอื่นว่า
บ่ได้ว่าล่ะ
อืม
ทุกเที่ยงนะ
ไหว้พระมื้อนั้นก็ว่ามื้อนั้นไป
ไป วันพระผู้เฒ่ามา ไหว้ปู่ดำ มาผูกแขนพี่น้อง